นึกเสียใจมาตลอด ถ้าวันนั้นเราไม่พูดเรื่องนั้นออกไป Asuna คงไม่ต้องมาติดอยู่ในโลกที่แสนโหดร้ายนี่ ลาก่อนนะ Asuna
ฟังนะ วันนี้พวกเราจะไปถึงชั้นที่ 5 เลย
นี่มันเป็นแค่การหว่านเมล็ดพันธุ์เองครับ แต่ก็อยากให้เจ้าพวกนั้นเตลิดจนฆ่ากันเองอยู่หรอก
ในโลกแห่งความจริงเสมือน มีโลกแห่งเกมมรณะ
อยากให้ฆ่ากันเองเนี่ยเหรอ ทำไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ทุกคนเริ่มชินกับการเคลียร์เกม แต่จะเผลอเปิดช่องว่างให้เจ้าพวกนั้น ไม่สิ จะเผลอเปิดช่องว่างให้กับเกมนี้ไม่ได้ อาโก้ในเมื่อที่ได้ยินเรื่องนั้นแล้ว ฉันก็คงนิ่งอยู่เฉยไม่ได้หรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องเปิดสงครามกันแล้ว
สักวันโลกนี้จะไม่ใช่สถานที่เพื่อเคลียร์เกม
ไปกันเลย
ฉันหักหลังคนหลายพันที่ฉันนั่ง ที่กำลังเฝ้ารอการปลดปล่อยไปแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
นี่มันไม่เหมือนกับตอนเบต้า
เอานี่ไปกิน
Sword Art Online Progressive Scherzo แห่งสนธยาโศก